แม้ชีวิตคู่ไม่สมหวังต้องแยกทางกันเดินกับเธอรวลีภรรยาคนสวย แต่ความเป็นพ่อแม่ของน้องลีนา ลูกสาวตัวน้อยนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงหรือขาดตกบกพร่องสำหรับนักแสดงหนุ่มออย ธนา ล่าสุดหนุ่มออยโพสต์ภาพคู่กับน้องลีนาผ่านอินสตาแกรมเผยโมเมนต์ความรักความอบอุ่นคู่พ่อลูก แถมยังมีซีนขี้เล่นของลูกสาวให้แฟนๆ ชุ่มชื้นหัวใจกันเพียบอีกด้วย ชาวเน็ตเห็นแล้วกระหน่ำส่งอีโมจิรูปหัวใจมาให้อย่างท่วมท้น พร้อมคอมเมนต์ว่า หน้าถอดกันมาเลย ความเกรียนคือตรงปก 100% แฝด